ใครมีความคิดว่าจะไปโปรยกลีบกุหลาบทุกวันบ้างจ๊ะ สาธุ นี่ทุกวันที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะ ก็เหลืออยู่อีกเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดวันนะจ๊ะ สองหนึ่งเท่านั้นเนาะ เท่านั้นเท่านั้นจริงๆจ้ะ พอถึง วันสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมาขอต่ออีกคงไม่แล้วนะจ๊ะ จะต้องไปภารกิจอื่นกันแล้ว เพราะฉะนั้นบุญนี้เพิ่งเกิดขึ้นเป็น ครั้งแรกของโลกก็รีบมาเนาะ มาเอาบุญนี้กันบอกกันต่อๆกันไปทีเดียวแล้ว เพราะว่าการจะได้ทำบุญ กับ พุทธบุตรเนื้อนาบุญที่เดินธุดงค์มาเนี่ย หลักพันขึ้นนี่ก็ ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายนะจ๊ะ ไหนใครเคยเจอบ้างนอกจากที่นี่ ที่ผ่านมา ยังไม่เคยมีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรขาด ที่จะไปเอาบุญใหญ่นี้นะจ๊ะ แล้วก็ให้บอกกันต่อๆกันไปด้วย ก่อนจะมามีวันนี้ได้เนี่ยครูผู้ใหญ่นี่โอ้ เฝ้าเพียรฝันมา ที่จะสถาปนาสถานมหาปูชนียาจารย์นี้ กว่า ยี่สิบ ปี นี่เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นได้จาก พยามารการนักการหนาทีเดียว ได้อย่ามาแค่ยืดเวลาไปเท่านั้น แต่แล้วก็การไม่อยู่ เราก็จะการสมบัติของนี่ นี่เนาะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ทุกคนไม่อยู่จ้ะ เพราะฉะนั้นนี่นะ อ๋ออย่าลืมนะช่วยจับฐานให้เป็นทองหน่อยนะ ถ้าจับฐานยังไม่เป็นทองก็จับอย่างอื่น นะจ๊ะ ดูที่จับอะไรมันถึงจะเป็นทองเออนี่นะ แล้วพอจับเป็นทองได้แล้วอย่าลืมนะ มารอหลวงปู่กัน เพราะว่าองค์นี้นะในมหาวิหารนี่นะจ๊ะ พระเดชคุณหลวงปู่ องค์นี้สำคัญสำคัญ จะเชิญไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำภาษีเจริญในปีนี้นะจ๊ะ เพราะเป็นสถานที่ ที่ท่านสู้รบปรบมือพยามาร จนกระทั่งท่านมรณภาพ นี่นะจ๊ะอยู่ที่ตรงนั้น แล้วก็ร่างของท่านก็ยังอยู่ที่นั่นด้วย โอ้ เราจะอาราธนา หลวงปู่ทองคำนี้ไปประดิษฐานที่นั่นที่เจดีย์ของ เจดีย์มหาราชมงคลนี่นะจ๊ะโอ้เพิ่ง ทำที่ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเหลือแต่เก็บ รายละเอียดนิดๆหน่อยๆ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็อัญเชิญไปเลย ฉะนั้นเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นี้เป็นสิ่งที่เนื่องกัน เพราะเป็นเส้นทางที่จะอัญเชิญพระเดชคุณหลวงปู่ทองคำผ่านเส้นทางนี้ ไปจนถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญ นี่เลยจ้ะเพราะฉะนั้นนี่นะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก ไม่ควรขาดบุญนี้ ไม่ควรตกบุญนี้ แล้วก็อย่ามาตามลำพังเลยจ้ะ ต้องไปชวนกันมาให้เยอะๆยิ่งเยอะยิ่งบุญเยอะ นี่ชวนหนึ่งก็คูณหนึ่งไป ชวนสองคูณสองแล้วแต่เราจะคูณแค่ไหน นี่เนาะ อยากได้บุญมากก็ไปชวนกันมาให้เยอะๆแล้วเราจะปลื้มมากเลยเมื่อวาระนั้นมาถึงนะจ๊ะ ซึ่งตอนอัญเชิญนี่อาจจะอาจจะนะจ๊ะ อาจจะไม่ใช่หลักพันองค์ก็ได้ โอ้นี่จ้ะ นี่นะ อาจจะไม่ใช่ แต่หลักเท่าไหร่จะยังไม่บอกตอนนี้ กลัวจะรู้นะ นี่นะถ้าอยากรู้นี่นะก็ต้องไปโปรยกลีบกุหลาบให้ได้ทุกวันก่อน เพื่อยืนยันว่าเราจะเอาบุญนี้ กลับไปด้วยคุณหลวงปู่ ที่ท่านเดินในเส้นทางนี้มาก่อน สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เราเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนท่านนี่ก็ต้องต้องเดิน ตามรอยท่านนะจ๊ะ ต้องเดินตามรอยท่านเลย ท่านไปสู่ดุสิตบุรีพักกลางทางตรงนั้นเราก็จะไปพักกลางทางตรงนั้นด้วย ท่านจะไปที่สุดแห่งธรรมเราก็ต้อง
ไปที่สุดแห่งธรรม
ใช่จ้ะนี่สำคัญสำคัญนะ นี่ก็จะเป็นเครื่องการันตียืนยันว่าจริงไหมเออนี่นะ นี่เนาะ ว่าเราจะไปไหมนี่นะ เราควรจะไปไม่ไปจ๊ะ
ไป
เอาไหม ดีไหม อืม